ก็ตอนนี้ฮะไม่มีอะไรทำก็มานั่งรับของในเมืองนะตอนนี้เอ้ยเดี๋ยวลบกันเนี่ยก็รับแร่เซล่า ก็ละ 15K ก็อันนี้ไม่น่าเกลียดเท่าไหร่นะราคานี้แต่มันไม่ค่อยมีคนมาขายเลย นั่นสิเธอจะเรียกร้องความสนใจยังไงอ่ะ ไม่รู้นะผมลองดูก่อนนะโอเค15อะไรเดียรูปีแล้วกันนะ15รูปี โอเคนี่เดี๋ยวยิ้มกัน โอเคครบแล้ว <laughs> กวนตีนจริงๆครับโอเคดูซิจะมีคนมาสนใจเลยไหมอ่ะ โอเค รอ แหลกจังแฮะ ก็ละ15รูปี <laughs> จะมีคนมาขายไหมเนาะ <laughs> อ้าวนั่น <laughs> งงแล้วเริ่มงงแล้ว อ้าว จะมีคนหาผมบ้าไหมเนี่ย <laughs> นั่นนี่มีคน <laughs> อ๋อ อ่ะ
ทำไมเหรอเต้
หนู
มีคนมาทำไมเหรอ เต้ทำไมวะ เต้
ปี
เต้ทำไม ทำไมมีคนมาทำไม
โทษครับแปลก15รูปี
มีคนมาถามว่าอะไร
ไม่เมื่อกี้ 15K ไม่อย่าเพิ่งมาถามได้ไหม
ตกลงไหม โอ้ยกูไม่ถามแล้ว
แปลกนิดๆชิบหายแล้ว กูจะไม่เล่นแล้ว <laughs> รูปีนี่โอ้ย 15K เหมือนเดิมก็ได้โอ้ย ก็ละ15 เยน ไม่เอาดีกว่า 5K เหมือนเดิมนี่แหละดีแล้วไม่หาผมหาว่ามุกแป๊กช่างเหอะถือว่าแป๊กแล้วกันไม่ผ่าน โอเค โอเคเหมือนเดิมดูสิ แล้วเราก็ต้องมานั่ง รับ แร่เซราสี่ก้อนจ้า โอเค อุ๊ยลืมยิ้มทำไงดี มุกรูปีไม่ผ่านครับ นี่ต้องใส่ยิ้มด้วยเวลาผมรับอะไร โอเค กลับมารับเหมือนเดิมแล้วดูซิจะมีคนมาขายไหม เป็นไงได้แต่มันได้ผลนะไอ้รูปีมีคนมาขายทันทีเลยอ่ะ อันนี้แบบดั้งเดิมแล้วดูซิจะมีคนมาขายไหม สูงหน่อยโอเค มาขายไหมนะ มีไหมนะจะมีไหมนะ